เอ้ยมาแล้ว อื้อหือไอ้เหี้ยไม่ตรงต่อ
โอ้โหเจ็บ
โอ้เจ็บอีก อื้อหือมันราคาเท่าไหร่วะ
200,000
ขายแม่งดีซะไอ้เหี้ยเอาตังค์มาทำอย่างอื่นดีกว่ามั้ง สัตว์เอ้ย
โอ้โห บังดิ โอมา
โอ้ยโรดิเกอร์เอาจน
เกือบแล้ว อุ้ยโอ้โห
โอ้
ทำได้ไงวะ โอ้โห